นะตะเก๊เพื่อนๆบอกอยากดูฮีโร่ใช่ป่ะว่ามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ อ่ะ พอพอเข้ามาในเกมครับ โหมดในเกมนี่ฮะมันจะเป็นการเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ได้ด้วยนะเห็นปะมีการเดินมีการอะไรเงี้ยนะฮะมีเพื่อนมีคนอยู่นี่คือในเมืองนะพอจะไปเล่นแบบตะลุยด่าน dungeon นะฮะจะก็เข้าตรงนี้ครับนี่ฮะ แล้วก็ได้มีแบบเนื้อเรื่องให้เล่นนะ ผมผมเล่นไปประมาณสองฉากสามฉากแล้วนะฮะ นี่ฮะ จะเป็นแบบเนื้อเรื่องฮะ <coughs> พอ level up ครับตัวละครเราจะสามารถใส่ของใส่ของนี่ตัวละครเราที่เห็นเป็นเตียวหุยนี่คือเป็นอวตารมันนะ นี่ฮะใส่ของใส่อะไรได้ครับมี item ใส่ เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นโหมดเนื้อเรื่องนะส่วนทางด้านของโหมด MOBA ก็มีเหมือนกันนี่คือแผนที่ในเมืองนะ มี dungeon มีตีบวกมีคลังมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับเป็น MOBA แนวใหม่นะฮะอ่ะตะกี้ใครบอกอยากดูฮีโร่ใช่ไหมว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่มีการแบบ อ่าเก็บรางวัลด้วยนะแบบ login อะไรเงี้ยก็จะได้ของรางวัลไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดฮีโร่ดูกันนะฮะฮีโร่ตอนนี้ผมยังปลดล็อกได้ไม่หมดครับมีแค่มันจะมีให้ตัวเริ่มต้นมาสิบตัว <coughs> ก็มีนี่ฮะ ข้อตรงครับอ๋อเขาจะแบ่งเป็นสาย physical สาย magic มีสาย physical สาย magic แล้วก็สาย defense มีสามสายมี เอ พี เอ ดี แล้วก็สาย defense นะสาย support ใช่ปะไม่รู้ดิบอก defense อืม physic สาย mage แล้วก็สาย defense อ่ะมาดูครับตัวแรกครับตรงนี้นะห้องตกครับนะหนึ่งในห้าทหารเสือของจกกกครับ อันนี้ตะกี้มาริโอเล่นนะครับเสี่ยวเกี้ยวครับนะฮะคนนี้มาตายฮะแล้วก็พี่เตียวครับเตียวหุยเอ็กเต็กครับ คนนี้เตียวโป้ครับนะ นะหนึ่งในสามพี่น้องโจรพวกผ้าเหลืองครับ กุยแกครับที่ปรึกษาของโจโฉครับ โจยินครับแม่ทัพเอกของโจโฉฮะตัวนี้สาย defense ครับ มีหัวแจ้งด้วยครับนะฮะคนนี้เป็นทำคนที่ทำให้เล่าปี่ได้มณฑลเสฉวนครับ แล้วก็นี่ฮะแม่นางเตียวเซียนฮะ <coughs> อ๋ออีกนิดนึงผมขอขอขอให้ดู มันมันสามารถที่จะมีข้อมูลฮีโร่ให้ดูด้วยนะ นะครับมี skill ให้ดูด้วยนะมีไอ้นี้ให้ดูด้วยนะ เออ แล้วก็เปลี่ยนสีเออเปลี่ยนอะไรได้ด้วยนะเยอะว่ะ เขาเขาเขาดูเองแล้วกันนะเออมันเยอะเยอะจริงเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะฮะว่าจะใส่ชุดแบบไหนตอนนี้ผมยังไม่มีนะยังไม่ถึง ตะกี้ไปถึงไหนแล้ว เตียวเซียนนะมีจิวท่ายครับ <coughs> แล้วก็มีเตียวครับครับนะคนนี้เล่าเปียวฮะ พระเจ้าเฮียนเต้ครับนะกำเหลงครับแห่ง วีกครับมีประวัติให้ดูครับเนี่ยฮะใช่มีประวัติให้ดูด้วย นี่ฮะ กำเหลงครับกำกำเหลงภาคนี้ถือปืนครับ นะ พี่ตุ้นครับพี่ตุ้นนี่ถือดาบใหญ่อยู่นะครับแฮหัวตุ้นครับคนนี้อ่าหัวหยงครับนะ แล้วก็กัวเจ้งครับ นี่คือมี อ่าหลานขุยฮะ แล้วก็มีเคาทูครับเคาทูถือลูกตุ้มคู่อยู่เลย แล้วตัวนี้ครับเตียนอุ๋ยฮะนี่ฮะเตียนอุ๋ยเนี่ยฮะองครักษ์ ของโจโฉครับคนที่ถือศพเป็นอาวุธอ่ะนี่ฮะอย่างเท่คนนี้ฮะดูถือเคี้ยวมีท่านี้ด้วยให้ดูนี่นี่ดูท่านี้มีฮุกครับว้าเห็นไหม เออเออมีฮุกครับ อ๋อ ไม่รู้แหละมันคืออะไรไม่รู้แต่มันมีฮุกครับ เออ อ๋อมีอันติฮิเรศาสตร์ <laughs> เทพจริงต้องเล่นตัวนี้ฮะมีฮุกครับว้าให้ดูที ว้า ไม่รู้ไม่รู้แต่ตะกี้อื่นไม่ไม่ไม่ใช่นะ อ่ะดูต่อซุนฮูหยินครับนี่เมียของเล่าปี่ฮะภรรยาเดียวนะน้องของซุนน้องของซุนกวนนะซุนเซ็กครับขี่กระบี่มาเลย อิมกี่ครับนี่ประมาณแบบปีศาจเลยนะฮะ ลิบองครับลิบองนี่โอ้โหคุณคุณป่ะดูถือดาบครับคุณคุณป่ะ ลิบอง นี่ฮะคุณคุณไหมลิบองฮะ นี่ครับโจโฉครับ <coughs> นี่ครับจอมผู้วิเศษเกียรติเป่งครับนะฮะผู้วิเศษเกียรติเป่งนะนี่ฮะคนนี้ฮะทำให้ซุนเซ็กตายครับ แล้วก็นี่ครับซุนฮกครับ โจสิทธิ์ครับนะฮะคงจะเคยได้ยินนะฮะอะไรนะภาษิตที่เขาบอกว่าแต่งกรสิบเจ็ดเก้าอ่ะขั้วถั่วต้นถั่วเอาอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยฮะลูกของโจโฉครับ จกจกครับนี่เหมือนในเกมเดสตี้เลยฮะถืออันนี้คู่เลย นะฮะแต่กี้โจสิทธิ์นะฮะ อันนี้มาเท่งครับพ่อมาเฉียวครับ เบ้งเฮกครับ นี่ฮะ หวงเย่งอีกครับภรรยาของของเบ้งครับ เตียวใจครับนะฮะผู้รอบรู้แห่งกังตังครับ ไทสูจู้ครับโอ้โหไทสูจู้โคตรเท่อะ ไทสูจู้เท่มากครับนะเวอร์ชันนี้ นะ ไทสูจู้เวอร์ชันนี้โอ้โหถือดาบครับยังกับยูเนโร่อะนี่ฮะลายส่งลายสักครับเท่มากขอดูท่าหน่อย นะฮะไทสูจู้ ขอดูขอดูท่าเลย เฮ้ยไทสูจู้เท่ว่ะ ดูดูอันติดูอันติดิ คลิปคลิปเอาคลิปไม่มีกรรม และก็นี่ครับกังฟูแพนด้าครับนะฮะต้นสองนะ เทียนหยกครับ คนนี้เตียวเหลียงฮะ น้องสุดท้องของกบฏพกพันเหลืองครับ แล้วก็บังทองครับบังทองหน้าอย่างกับเด็กอ่ะนะภาคนี้นะเวอร์ชันนี้บังทองเป็นเด็กน้อยนะครับนะ นี่ครับฮกหลงฮองซูฮะบังทองกับจูกัดเหลียงครับนี่ฮะ นี่ฮะ จงป่าครับ แล้วก็นี่ครับซุนเซ็กครับ <laughs> ซุนเซ็กใส่เกาะอย่างกับนักรบญี่ปุ่นเนี่ยเท่มาก กาเซียงครับ นี่ฮะ คนนี้โกซุนครับ ลิปเปอร์ยังไม่มียังไม่โผล่ยังไม่เห็น นี่คนนี้หลันอยู่ครับ นี่ตันกงนะนะฮะตันกงนะฮะที่ปรึกษาของลิปโป้ครับและคนนี้ครับจูกัดเหลียงของแบ้งครับชื่อว่าหลายคนคงอยากจะเห็นหน้าของเขาครับนะมาดู skill ของ จูกัดเหลียงดีกว่า นี่ฮะ นี่ครับ ไม่มีคลิปให้ดู เฮ้ยของเบ้ง เออ skill หน่อยดิ จูกัดเหลียงของเบ้งครับแม่โอ้ยของเบ้งท่าเท่ว่ะเฮ้ยมันทำอะไรได้เนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยของเบ้งบิงเข้าไปฟันเหรอ เคลื่อนย้ายเข้าไปโจมตีในพื้นที่กำหนดสร้างความเสียหายด้วยเวทมนต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูในบริเวณนะครับ และช่วยให้ skill ที่ cooldown อยู่ในพร้อมใช้งาน พระเจ้าบิงเข้าไปแล้วก็ skill เขาที่ใช้อยู่นี่ครับจะไม่มี cooldown เหมือน skill ของทิงเกอร์นะฮะแต่บิงเข้าไปฟัน คนนี้ครับ ซุนฮิวฮะโอ้โหนี่ฮะยังกับจอมโจรลูแปงฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เตียวก๊อกครับนะฮะผู้นำกบฏพกพันเหลืองครับ แล้วก็บุญทิวครับนะทหารเอกของ อ้วนเซี่ยวครับนะ นักเรียนยังไม่โผล่แต่บุญทิวโผล่ไปแล้วฮีโร่มีแค่นี้นะเท่าที่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นของยังไม่เห็นเราเราเราปีมีในเนื้อเรื่องนะ กวนอูมีในเรื่องนะ อ่ะเพื่อนๆบอกอยากเห็นผมเล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมเดี๋ยวเล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ หกห้าสี่ท่านอยู่ เดี๋ยวเล่นหมดเนื้อเรื่องให้ดูหนึ่งรอบแล้วกันนะครับริปเปอร์ยังไม่โผล่นะฮะแต่มีแน่ๆ